นอกจากการเรียนรู้เรื่องการอนุรักษ์ปูม้าที่นี่แล้ว วันนี้เรามีบริการพิเศษที่จะพาทุกท่านสัมผัสวิถีชีวิตริมน้ำและความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ กับกิจกรรมล่องเรือชมแม่น้ำปราณ เส้นทางที่เชื่อมโยงจากธนาคารปูม้าไปยังวนอุทยานปราณบุรี เรือของเราจะออกจากท่าเรือธนาคารปูม้า โดยมีคุณลุงเตี้ยเป็นผู้นำทาง คุณลุงเตี้ยเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มอนุรักษ์ป่าชายเลนบ้านปากน้ำเก่า และเป็นผู้ดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในพื้นที่นี้มากว่า ยี่สิบ ปี เมื่อเรือออกเดินทางท่านจะได้ชมวิถีชีวิตของชาวปากน้ำปราณที่มีความผูกพันกับท้องทะเลมาช้านาน สังเกตเห็นเรือประมงทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่จอดเรียงรายตามริมฝั่ง เรือแต่ละลำมีเครื่องมือประมงแตกต่างกันไปตามชนิดของสัตว์น้ำที่จับ ชุมชนปากน้ำปราณแม้จะเป็นชุมชนขนาดเล็ก แต่มีเรือประมงจำนวนมาก เนื่องจากมีคลองที่สะดวกต่อการจอดเรือ โดยเฉพาะในช่วงที่คลื่นลมแรง ทำให้ปากน้ำปราณเป็นแหล่งขนถ่ายสินค้าสัตว์น้ำที่สำคัญแห่งหนึ่ง
ตอนนี้เรามาล่องเรือแม่น้ำปราณกันนะคะ เราอยู่กับคุณลุงค่ะ คุณลุงแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับผมชื่อนายสมเด็จนาคดีหรือลุงเตี้ยครับ ก็ผมก็เป็นกลุ่มอนุรักษ์ป่าชายเลนบ้านของเก่าโครงการพิทักษ์ป่ารักษาสิ่งแวดล้อมครับเหลือนำเที่ยวของวนอุทยานปราณบุรีจ้ะ
อืมค่ะ
ก็ดูแลเรื่องธรรมชาติรักษาสิ่งแวดล้อมเก็บขยะในแม่น้ำลำคลองเนี่ยมายี่สิบกว่าปีแล้วครับ
แล้วเรือลำเนี้ยค่ะ อย่างเวลานักท่องเที่ยวมาเที่ยวเนี่ย ก็คือนั่งเรือแล้วเรือจะพาเราไปชมอะไรบ้างคะ
ก็เราก็โดยมากก็จะรับที่วนอุทยานปราณบุรีนะครับพอเวลาเรารับมาเราก็พามาดูวิถีชีวิตคนปากน้ำปราณจ้ะ
ค่ะ
มันก็จะมีประมงเล็กใหญ่เยอะ ป่าโกงกางร้อยกว่าปีศาลเจ้าแม่ทับทิมทองมารีน่าจ้ะแต่ที่เป็นไฮไลท์ก็ป่าโกงกางร้อยกว่าปีเนี่ยครับแถบนี้ก็จะเหลือที่ปากน้ำปราณที่เดียวครับที่อายุ ผมว่าน่าจะร้อยห้าหกสิบปีได้ครับ
อืม
ก็เป็นเป็นแบบว่าอันซีนของจังหวัด Prachuap เลยครับตรงเนี้ย
ค่ะ โอ้โฮ เป็นป่าชายเลนเก่าแก่อยู่ตรงนี้เลย
ครับ ครับผมแล้วก็มันเป็นวิถีชีวิตคนปากน้ำปราณรายได้ แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์มาจากประมงนะจ๊ะเพราะเป็นอาชีพหลักของคนปากน้ำปราณ แล้วก็ตรงที่เราอยู่นี่ก็คือว่าศาลเจ้าแม่ทับทิมทองหน้าศาลเจ้าแม่ทับทิมทองเป็นที่สักการะของคนปากน้ำปราณจ้ะ เหลือประมงที่เราผ่านมาเมื่อกี้ที่เราเห็นเนี่ย ส่วนใหญ่จะต้องมาข้อก่อนจะมาก่อนจะออกบางคนก็ขับเรือมาไหว้บางคนก็เฒ่าแก่เขาขับรถขึ้นไปบนเขา ไปไหว้เจ้าแม่ เพื่อเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเราพอลาออกทะเลแล้วจะได้คุ้มครองเราแล้วก็จะได้หมึกได้ปลามาเยอะๆอาจารย์
อืมค่ะ
เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจในด้านโชคลาภศักดิ์สิทธิ์มากๆจ้ะ ปีหนึ่งจะมีงานประจำปีสองครั้งเดือนสามงานเจ้าพ่อเดือนเก้างานเจ้าแม่จ้ะ
ค่ะ อืมในงานประจำปีนี่มีอะไรบ้างคะเขาทำอะไรบ้าง
ก็จะมีมหรสพทุกอย่างจะมีโขนมั่งดนตรีมั่งอะไรอย่างเงี้ยจ้ะก็โดยมากก็จะห้าวันมั่งเจ็ดวันมั่งเพราะว่าได้แรงศรัทธาจากคนปากน้ำปราณและพื้นที่ข้างเคียงเนี่ย คุณเชื่อไหมว่า ไม้สอที่บนเขาเจ้าแม่เนี่ย คนที่เนี่ยเดี๋ยวถ้าคุณผ่านนะสังเกต เรือประมงเนี่ยเขาจะเอาไม้สอหรือบ้านเราก็เรียกไม้ลวกไม้ไผ่อะไรเงี้ยนะนะ ไปติดเรือครับ พูดง่ายๆก็เหมือนเรามีพระนะห้อยพระห้อยอะไรที่เราเรานับถือเนี่ยเอาติดเรือไปก็เหมือนอย่างกับเขาอุ่นใจว่าเออมีเจ้าแม่ไปปกปักรักษา คุ้มครองป้องกันให้ได้หมึกได้ปลาเยอะๆอะไรแบบนี้จะเขาเชื่อกันขนาดนี้ครับ
เมื่อเรือล่องต่อไปท่านจะได้ชื่นชมความอุดมสมบูรณ์ของป่าชายเลนที่อยู่สองฝั่งแม่น้ำ โดยเฉพาะต้นโกงกางที่มีอายุมากกว่า หนึ่งร้อย ปี เป็นอันซีนของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ป่าชายเลนแห่งนี้เป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำวัยอ่อน เป็นแนวป้องกันการกัดเซาะชายฝั่ง แล้วยังช่วยดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์อีกด้วย หลังจากล่องเรือชมทิวทัศน์อันงดงามของแม่น้ำปราณ เราจะมาถึงท่าเรือของวนอุทยานปราณบุรี ที่นี่ท่านสามารถแวะพักชมธรรมชาติ เดินเส้นทางศึกษาธรรมชาติป่าชายเลน หรือขึ้นหอชมวิวเพื่อมองเห็นทัศนียภาพของป่าชายเลน ซึ่งในช่วงเวลาที่เราถ่ายทำนี้ ท่าเรือกำลังอยู่ระหว่างการซ่อมแซมเพื่อปรับปรุงให้บริการนักท่องเที่ยวได้ดียิ่งขึ้น หลังจากเพลิดเพลินกับธรรมชาติที่วนอุทยานปราณบุรี เราจะล่องเรือกลับสู่ธนาคารปูม้า ในเส้นทางกลับท่านอาจจะได้สัมผัสบรรยากาศที่แตกต่างออกไป ระหว่างทางคุณลุงเตี้ยจะแบ่งปันประสบการณ์และเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและป่าชายเลนในพื้นที่ รวมถึงการทำงานร่วมกันระหว่างธนาคารปูม้าและกลุ่มอนุรักษ์ป่าชายเลน ธนาคารปูม้าปากน้ำปราณและการอนุรักษ์ป่าชายเลนเป็นตัวอย่างที่ดีของการอยู่ร่วมกันอย่างสมดุลระหว่างมนุษย์และธรรมชาติ แสดงให้เห็นว่าการพัฒนาที่ยั่งยืนไม่ได้หมายถึงการไม่ใช้ทรัพยากร แต่หมายถึงการใช้อย่างรู้คุณค่าและมีความรับผิดชอบ โดยคำนึงถึงความอุดมสมบูรณ์ที่จะส่งต่อไปยังลูกหลานในอนาคต หากเราใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างเดียวโดยไม่ดูแลรักษาเลย วันหนึ่งทรัพยากรเหล่านั้นก็จะหมดไป แต่หากเราดูแลและอนุรักษ์ควบคู่ไปกับการใช้ประโยชน์ เราก็จะมีทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์ไว้ใช้ไปอีกยาวนาน